เพจสามกีบชี้เป้าแบนสินค้าสปอนเซอร์ TopNews ย้อนเจี๊ยบก้าวไกลประกาศเลิกกิน MK ยาโยอิสุดท้ายหน้าแตก จากกรณีที่ทางเพจ โนสลิ่ม Shopping List ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีแบนสปอนเซอร์ที่สนับสนุน TopNews โดยระบุข้อความว่าอัปเดตสปอนเซอร์ TopNews ประจำเดือนมิถุนายนนี้พร้อมกับระบุภาพแบรนด์สินค้าต่างๆอาทิเช่นโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ CP เครือเจริญโภคภัณฑ์มิซูชิต้าเครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโดเป็นต้น ซึ่งก็เป็นการตั้งข้อสังเกตว่าทางเพจดังกล่าวนั้นเหมือนเป็นการชี้เป้าให้แนวร่วมสามกีบเข้ามาแบนสินค้าที่สนับสนุนช่อง TopNews หรือไม่ หากย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้วันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมานางอมรรัตน์โชคปมิตต์กุลหรือเจี๊ยบก้าวไกลสสบัญชีรายชื่อโพสต์ข้อความระบุว่าเลิกกิน MK และยาโยอิแม้จะเป็นร้านโปรดจนกว่าจะเลิกเป็นสปอนเซอร์ให้ช่อง TopNews หากเป็นการเข้าใจผิดขอให้ทาง MK เร่งชี้แจงข้อเท็จจริง พร้อมกันนี้ยังได้แคปหน้าจอทวิตเตอร์ของผู้ใช้ที่ใช้นามว่าพฤติกรระบุว่าใครรักประชาธิปไตยและเกลียดสลิ่มลิ้วล้อเผด็จการโปรดเลิก กิน MK และยาโยอิเพราะเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องสลิ่ม TopNews #แบน MK และยาโยอิโดยแคปหน้าจอของผู้ประกาศข่าวช่อง TopNews รายหนึ่งที่โพสต์ภาพข้าวกล่องของภัตตาคารอาหาร MK ที่นำมาเลี้ยงในช่วงเปิดตัวสถานีระบุว่าขอบคุณ MK ที่ดูแล TopNews เป็นอย่างดี สุขเออล้นทุกวันที่ MK อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับจากการตรวจสอบเพิ่มเติมในช่วงที่ผ่านมาไม่พบว่าเครือภัตตาคารอาหาร MK ซื้อโฆษณาช่อง TopNews ทั้งในรูปแบบสปอนเซอร์โฆษณาและฉากหลังรายการต่างๆแต่อย่างใดมีเพียงการนำอาหารกล่องมาแจกพนักงานในช่วงเปิดสถานีเพื่อแสดงความยินดีในฐานะสื่อมวลชนเท่านั้น